อยู่กับช่อง PPF ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วย แล้วเรามาเล่นเกม โกโจซาโตรุแล้วมันชื่อ map ว่าอะไรวะ นั่นก็นั่นแหละ map โกโจอะ
กดอะไรไม่ได้เลย
ไปลุยกันเลย นี่ไงทำอะไร
ทำไม่เปล่าครับ
ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
tag team เหรอ tag team เหรอ มันน่าเก็บไปแล้ว
俺の脳内 CPU が弾き出した結論は
ได้เวลาแล้ว <laughs>
ビクトリー。
ตามไม่ทันหรอกตามกูอะ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> มันสู้อ่ะ
อะไรอ่ะ มึงโดน combo ต่อ my friend เฮ้ย เฮ้ย ลืมท่าแล้วด้วย
แบบย่อไอสัตว์ไม่สู้ครับไม่เล่นข้างในวง เอาออกไปเองนะ เอาออกไปเองนะไอสัตว์
เฮ้ยมันเล่นไงอ่ะ มันเล่นไงอ่ะ
มันน่าคิดแบบย่อไงมันเอาไว้กันเฉยๆท่านั้นอะ เป็นอมตะข้างใน
เออ
ไม่เคยดูในเรื่องหรอ
โดนกู ไม่เคย แกตัวเอง ไม่เคย เล่นไม่เป็นไหวตัวนี้ เออ
ปิงปองคิดออกแล้วเรามีท่าไม้ตายสุดเด็ดเพชรสลติอยู่นี่นะ <laughs> งั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ สงสัยทางนี้คงต้องเอาจริงหน่อยแล้วล่ะ
มานะ
กลางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต
เฮ้ยกูจะเปลี่ยนตัว กูจะเปลี่ยนตัว กูจะเปลี่ยนตัวเฮียโง่กูตายแล้ว ยังกูยังไม่ตาย
หันหน้าไม่ได้มันหันหน้าไม่ได้
<laughs> ไม่โดน อติเหรอ อติทำไมอติทำไม
อ้าวแค่นี้หรอ
มีแค่นี้แหละ แกตัวเอง เฮ้ยกูจะเล่นตัวนั้น
ไทย
อะไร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  เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว นี่โดนทุบไปดิ ตายซะไอ้โง่ รับกรรมอะไรอะไร อะไร brother อะไร brother พี่ก็มามึงโดน
ตายตายแน่ต้องตายแน่
เฮ้ย โดนลุมเฮียโดนลุมเหมือนสี่ตัวเลย เฮ้ย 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 ยังมันยังไม่ใช้มึงอาจจะใช้ มึงฆ่ากู โอ้โห วิ่งเข้าไปรับหมัดมัน เฮ้ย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 
อืม อืม
เฮ้ย เฮ้ยสลายเลยสลายเลย
อืมตัวแตกเลย
ตายเอ้า
อ่ะ
เออตายมึงก็ตายแทนมัน ตาย โอ้โห มูชินเดรุ นานี้ เฮ้ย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  เฮ้ยคนนั้นใช้ skill อ่ะ ไม่แฟร์ไม่แฟร์ไม่แฟร์ โดนไปซะ
ไม่ตายด้วย
กินไป ตาย เฮ้ย
อืมอืมอืม
เฮ้ย
อืม
โอ้
อืม
เคาน์เตอร์
อืม
กินกิน
อ่ะ
หาย หาย
<laughs> มันอะ
เฮ้ย
หาย
เฮ้ย
หายหาย
เฮ้ย
อ่ะไอ้ตัวอ่อนยวบเลย
เออ หนึ่งหนึ่งกูให้รอดก่อนดีหนึ่งหนึ่งกับกูให้รอดก่อนดี เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมันตีเพื่อนมันตีมันตี มันตีมันตี เอามัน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 เราไปเล่นกันเอง เหี้ย เฮ้ยกูบอกให้เอามัน ตายเข้มตาย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย กูจะเข้าไปแทรกได้ไง เอาละเอาละเอาละ
เจ็บแม่
เอาละเอาละเอาแล้วงานนี้พี่ขอผ่านเนอะ เฮ้ย อลังการโกน เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ล้มอยู่ มึงอยู่หลังกูเลยนะ จะไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนขัง กูอยู่ในป่ากูอยู่ในป่าสัตว์อสูร
หยุด
หมดแล้วไง skin โง่ๆของมึงอ่ะ ย้าย map ย้าย map โดนกูต่อยซะเละเน่าเน่าเหมือนขี้
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดรู เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ลงไปไหนอ่ะ มีคนตกลงไปข้างล่างแล้วไอ้เหี้ย
เออกูจะมุดไปใต้ดิน
เอากูห่วงแต่ดูรูกูจะตายห่าแล้ว
เออตาย เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แล้วกูตกลงหลุมไปเรื่อยกูตกลงหลุมมาเลย
ใต้ดิน
จะลงว่าลอยลงมาทำพี่อะไร ซาวาโนวายซาวาโนวา
นารูโตะ โอ้โหโอ้ยมึงแตก
โอ้โห พังหมดเลย
แกน่ะไม่รอดแน่
เดียวโอไฮโอโอไฮโอ
เฮ้ย
กดตีพร้อมกันมา1 2 3
มา
ไอ้เหี้ยมันเตะกู
มึงก็แตกก่อนมันละกัน
ไอ้สัตว์
ยังเว้ยยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูสลาย
ไม่มีใครชนะกูได้ทั้งนั้น
เออ
เสียงเหี้ยอะไรวะน่ะ
พี่ใครชนะได้เออ
เสียงโคตรหลอนนะ
มึงเจอกู เฮ้ย warp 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 ทุกคน เฮ้ยกูโดน โอ้โหเฮียกูโดนลุมกูโดนลุมทุกคนกูโดนลุมดออิงดออิง เฮียโดนลุม
ซาวาโนวายซาวาโนวา
เฮ้ยเฮ้ย ยีไม่เล่นยี โอ้โห ไม่ได้ยีไม่ได้ยีไม่ได้ยี
ดับเบิลสีแดง
ไม่ได้ยีดิ
เออ
ไม่แฟร์ไม่แฟร์ไม่แฟร์
อ๋อมาแล้วลอยท่าเดิมเลย
ไม่ทำไมกูกลัวกูไม่ได้เก่งนะเว้ย
เราเพื่อนกันเราพันธมิตร
เรา ดับเบิลโกโจ
เดเวอร์โกโจ นี่มันโดนสจิเล่น โดนสจิเล่นโดนสจิเล่นนี่ นี่กูแค้นกูแค้น
นี่เดซจิเล่นเดซจิเล่น
เฮ้ยกูไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
นี่เดซจิเล่น
คืออะไรวงอะไรอ่ะ
เอ้า
เขียนไหม
เป็นเลยวะ
กูเล่นไม่เป็นอ่ะกลางในเขตมันอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันหมดวะ
เออ
จริงอยู่ไหนกันหมดวะอยู่ตรงกลางไง
เออไอ้เหี้ย ไอ้นี่ซ่อนไอ้เหี้ยนี่ซ่อน
มองขึ้นมาข้างบนดิ มองขึ้นมา
ไหนอะกูมองไม่เห็นนะ เฮ้ยแล้วขึ้นไปได้ไงขึ้นไปได้ไงขึ้นไปทำไม
บนตึก บนตึกบนตึกสีฟ้า
มึงขึ้นไปทำเหี้ยอะไร
มองขึ้นมา ขึ้นมาหากูหน่อย กูจะไม่ลงไป กูเป็นราชา
เราจะต่อยกันด้านบนให้ตึกแตกไปเลยเว้ย
ได้
เออ
ขึ้นมาเลย
ไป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  อย่าขัดกูดิ
<laughs> ขึ้นโคตรช้า
ตึกจะถล่มลงมาตึกจะถล่มลงมา
เราด้วยเราด้วย
<laughs> ขำมากว่าอีก เกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว เกินไปแล้วตามกูเกินไป
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาใหม่
ตามกูเกินไปกูต้องลุม เอามันเอามันอย่า ต้องลุมเว้ยต้องลุม
โอ้ย
ต้องลุมต้องลุมเว้ย
หล่น หล่นหล่น
เป็นหลายชั้นเลย
โอเคโอเค
เกมเกม มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดูเกมเกม
อะไร
ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้ใกล้
อ่า
ตาย แล้วตายแล้วตายแล้วไอ้โง่
What the fuck
โอ้ยเอ้ยกูเกือบออกนอกกำแพงเนี่ย
เรียบร้อย
อะไรอะไรอะไร
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่กล้าขึ้นไปไม่กล้าขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่มันจะให้กูลง
โอ้
เฮ้ยกูจะลงไอ้เหี้ย
กูไม่อยากลงกูไม่อยากลง
เฮ้ยมันจะขึ้นไปมันจะขึ้นไปอีกแล้ว นั่นแน่นั่นแน่
ปุ๊บปุ๊บ
ลงไปนะลงไปลงไป
เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยมันทำกูได้ไงทำได้ไง
ไปเลย
เฮ้ย มึงรอ
โอ้มันติมันติมันติ
เออเจอกูเจอกูแล้วจะเปิดเจอกู หายไปแล้วหายไปทั้งเมือง
กูโดนไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูใช้อะไรไม่ได้
ไปกลางแล้วเขตเนี่ย
มาดิมาดิมาดิยี่โง่มาดิ
เอ้า แบะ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 ตีกูไม่ตายหรอกทำไมกูก็ไม่ตายแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮียดิ
กูเป็นอมตะแล้ว กูแบะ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 
เออตาย
เลือดไม่ลดหรอกยังไงเลือดก็ไม่ลด
กูโดนเลยกูโดนแน่กูโดนแน่
ขึ้นมา เฮ้ยกูจะ
เออ เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำ
อยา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูทำอะไรไม่ได้เอาไอ้โง่ไอ้โง่ เออ เอาทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะไอ้หนูทำอะไรไอ้หนู อุ้ยแรงจังอ่ะมันแรงจัง ที่นี่
พี่ครับพี่ขอโทษพี่
ไอ้เฮียนี่เฮียนี่ไม่ไหวแล้ว อ้าเชียว
พี่ครับพี่ เฮ้ยกูขึ้นไปกูขึ้นไป
ไป เฮ้ยมึงขึ้นไปนะ
อ้าเชียว นี่ไงโดนกูไปซะโดนกูไปซะ เล่นกูไปเยอะเหรอ
มันขึ้นใหญ่มันขึ้น
อย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้นไอ้นี่ขึ้นแล้วเก่งไอ้นี่ขึ้นแล้วเก่ง ไปไหนโง่ไปไหน
ไอ้ที่อะไรสัตว์
อะไรเนี่ย
ออกไป
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม
ไม่ขึ้น
โอ้ย
ไม่ยอม ทีนี่เป็นของราชา ราชาเท่านั้นที่ยึดครองมันได้
เปลี่ยนตัวมั่งดีกว่าเล่นแต่โกโจไอ้เหี้ย
เออใช่เล่นแต่ตัวนั่งโง่นั่งโง่
ตัวเออเปลี่ยน
ยอมได้เหรอ
แต่เฟรมเราจะเล่นมันเว้ย
เราจะลุมมัน
จะลุมมัน
ไอ้ดีมันเยี่ยมไอ้ดีมันเยี่ยม
ไปเงียบเหรอไปเงียบ
เหลี่ยมเวอร์ เฮ้ยอาจารย์ เฮ้ยทำไมไม่ล่วงอ่ะ
ซาวาโน
เฮ้ย
ไม่ล่วงว่ะไม่ล่วงเลยเฉยเลย
กูมันไปอีกฝั่งนึงเออ
เดี๋ยวกูไปไปเลยไปเลยกูอยู่นี่เอง
อยาอยาอยา
อย่าอะไรอย่าอะไรไม่มีข้อแม้
เอา
เออเฮ้ยเออ เด้อ
อาชาเปอร์
เด้อดี
อาชาเปอร์
เออไอ้เหี้ย เรื่องตากูได้เหรอนึกว่ามึงเก่งขนาดนั้นเชียว เฮ้ย ตกไปตกไป เอาไม่โดนเอา เฮ้ยประตู เอาดิโดนประตูมึงออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ เอา ลาก่อน ลาก่อนเฮ้ยทำไมกูลงอ่ะ เฮ้ยอยู่นี่เหรอนี่เหรอ นี่ไงมึงไม่ได้มึงอยู่ไม่รอดแล้วอยู่ไม่รอดแล้ว
ไม่ให้มันไปเลยทั้งนั้น
ไปไกลกันเลย เฮ้ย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  แน่เก็บกิ๊บเก็บกิ๊บเฮ้ยเก็บกิ๊บเลย
เอ๊ะ
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว
โอเคไปกันหมดสองคนอ่ะไม่มีใครไปด้วยเลย
เอา ไอ้นี่ก็กูขอฆ่ามันเลย
เกือบ
ลอตเตอรี่แตกลอตเตอรี่แตก ตายได้โง่ เพลงนี้มันเพราะจริงๆ เฮ้ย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 กูเสียงได้ยินเสียงอะไร มากลางมาเลยกูเป็นอมตะเว้ย เป็นอมตะกูเป็นอมตะเว้ย เป็นอมตะกูไม่ตายตาย
ディオ、おはよう、おはよう。
7/3
7/3
<laughs>
มึง7/3มึงเออ มึงเอาตะกาศไหนมาคิด
7/3นี่ไง แล้วมึงจะพูดโคราชทำเหี้ยอะไร
นี่นะ
กูคนทุกที่กูคนทุกที่ โดนวิญญาณต้องสาปกูโดน
สมาร์ทไนเปอร์เซต7/3
อ๋อนี่มันเล่นแบบคล้ายๆไซตามะเลยอะ
สมาร์ท 7/3
7/3มึงเออ เฮ้ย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 
7/3
มึงได้แค่เลขเดียวอ่ะ7/3อ่ะมึงก็ได้เลขเดียวอ่ะ
ต้องกดตัวนี้เนี่ย
ได้เลขเดียวอ่ะ7/3มึงอ่ะ
สมาร์ท มันติแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมัน warp มัน warp มัน warp
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา
อ๋อ
มาดูอลังการจังวะ
อ๋อ
ทำอะไรได้
สมาร์ท
กูแตกกูแตก
อ๋อ
อยากเล่นตัวมากเหรอ
เล่นตัวเอง
นี่โดนสัตว์วิญญาณกูเล่น อ๋อเฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วประทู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  กูประทูแล้วใครจะหยุดกูได้ เฮ้ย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  ประทูแล้ว กลางอาณาเขต
กูไปแล้วกูตายห่าแล้วไอ้เหี้ย
อาณาเขตลาวา
ไม่กดอะไรไม่ติดเลย
อาณาเขตลาวา
มึงไปไหนกันแล้ว
ไม่กดอะไรไม่ติดเลยอ่ะ
อาณาเขตกูอยู่ในอาณาเขตกู
เกลียดปัญญาอ่อน ทำไมมันโดนทีเดียวตายเลยวะ
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ตัวเดียวตายเลยเหรอนี่กูโหดขนาดเลยอ่ะ
สงสัยต้องเอาจริงต้องหน่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดอะไรเปิดร่างเอาจริงเปิดร่างเอาจริงเหรอ
เอามันเอามันเอามัน เอามันตีมัน
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ เอาเอา
โอ้โห
กูว่าเป็น
เอาดูมันยำดูมันยำกูดิ
ตีมันเถอะตีมันเราจะตายกันหมด
กูตีไม่ได้กูตีไม่ได้ตีไม่ได้
เรียบร้อยไป
เฮ้ยโจ
ไอ้เหี้ยเลือดสาดกูแตกกูแตก เฮ้ยขึ้นพลังขึ้นพลัง
ได้แค่นายก็ได้แค่ครึ่งหลอดเท่านั้นแหละ
เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ใต้ดินเพื่อนกูอยู่ใต้ดินจริงๆอ้าว
กูเลยตัวเช้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปัญญาอ่อนเลยที่
ทีนี้แหละทีนี้แหละของแท้
เฮ้ยมันฉีดมันฉีดเฮ้ยเครื่องกูแหลกเลย
ที่ว่าลุมกูได้ก็มาแล้ว
เฮ้ยมันตีมันตีมันตี
แหลกอีกแล้ว
โอ้ยสั่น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 
ไม่ไหวแล้วของขึ้นแล้ว
ว่ากูโดนมาฆ่าอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่มันนะมึงอ่ะ
แล้ว
เอากูโดนแทงกูโดนแทงไอ้เก่งจังวะ
ขึ้นแล้ว ได้แค่ลุมเหรอ ลุมแค่ไหนก็สู้ไม่ได้หรอกไอ้พวกกระจอก
ได้ได้ได้เพราะกูอยู่หลังมึงไงโง่
มันไม่รู้ มันไม่รู้ตัวเลยมึงไม่พูดอ่ะ
ไม่รู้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 ตัวเลยเออ
เราพวกพ้องอย่างนั้นเลย
ว่า
พวกพ้องอย่างนั้นเลย
นี่ไงเขาก็โบกันเขาก็โบกัน
โอ๊ยโอ๊ย ขโมยอย่างนั้นเลย
โอ้ยโดนเสียบโดนเสียบ
ลาเบื่อจริงโอ๊ย
นี่ไงตายไปซะโง่
7-3
7-3 7-3ว่าไงลูกศิษย์
โอ้ยไอ้เหี้ย
สิทธิไปซะมึงทำอาจารย์มาเยอะทำอาจารย์มาเยอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ๊ย
อาจารย์เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มหักคอตัวเองแล้ว
นี่เลย
ไปก่อนนะครับทุกคน ลาก่อน Goodbye see you next time เดี๋ยวมากันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้า